บะลนปุมัดเฮ้ย
โอ้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พามาดูรถไถหัวหน้าครับ หัวหน้าไมเคิล สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ
จะลองท่านนั่ง
ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ เดี๋ยวจะมาถามดูว่าท่านพี่จะขายไหม ให้ทายครับรถกี่ปีครับท่านผู้ชม โอ้ ยี่สิบเอ็ดปีครับ ยังแจ๋วอยู่เลย สภาพโอ้โหกริบ
รุ่นสุดท้ายของ อี ที
โอ้รุ่นสุดท้ายแล้วครับ รุ่นสุดท้ายของ อี ที เก้าห้า เออ โลโก้อะไรอยู่หมดเลยครับ อันนี้ตราช้างด้วยนะครับไม่ธรรมดานี่หัวหน้าโอ้ แน่นอนเลย หัวหน้าไมเคิลนะครับ รถปีซีซีครับ โอ้บะ นี่ครับเกมมาทำนาต้มนะครับ นาต้มนาต้ม ฝั่งนู้นด้วยนู่น โอ้ เมื่อวานเจอฝนนะครับ
ไลฟ์สดเคยแต่ไลฟ์สดแล้ว ไลฟ์สดพอแล้ว
ช่อง YouTube
ไม่เคย
<laughs> ไม่ได้ไลฟ์สดครับ หัวหน้า
ถ้าจะไลฟ์สด
อ่า ปีปีอะไรนะหัวหน้าปีสี่สี่อ่ะ
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
โอ้ ยี่สิบเอ็ดปีครับท่านผู้ชม โอ้
เพราะว่าจะใช้อีกห้าสิบปีมั้ง
โห จะใช้อีกห้าสิบปี แล้วคนอยู่ถึงไหม
คนอยู่ถึงร้อยปีไหม
<laughs>
มีคนถามซื้อบ่อยแต่ไม่ขาย
เอาไม่ขายครับท่านผู้ชม
เอาไว้ใช้งานมัน
นานไง
ใช้งานได้หลากหลาย
อืม สูบน้ำก็ได้ครับได้ปั่นก็ดีครับ ได้หลายอย่าง โอ้นี่ห่อข้าวมากินด้วยเหรอหัวหน้า ฮะได้อะไร
ไข่ครับไข่บำรุงไข่
ได้ไข่ <laughs> บำรุงไข่บำรุงเพื่ออะไรไข่ฮะ บำรุงเพื่ออะไร
บำรุงให้มีมีแรงเดินทำไม่มี
<laughs> โอ้หัวหน้าของเราครับ นี่นี่แผงโซล่าเซลล์ของหัวหน้านะครับ สูบน้ำครับ
น้ำมันแพงใช้อย่างนี้เลย
โอ้หัวหน้าว่าน้ำมันแพง เอ๊ะได้ข่าวว่าหัวหน้าโดนเอ่อโจรกรรมแบตแล้วครับ ฮะ โดนไปกี่ลูกครับหัวหน้า
เบ็ด สามลูก
ฮะ
สามลูก
วู้ สามลูก
อืม
เออจับโจรได้ยังนี่
โอ้ยไม่ได้หรอก
อืมลำบากครับท่านผู้ชมนี่ พวกเราทำนานะครับ
อืม
แล้วก็โดน ขโมยแบบนี้ก็โหหมดกำลังใจเหมือนกันครับ ที่ต้องมาเฝ้าครับ หัวหน้าต้องมาเฝ้าครับ นู่นครับแกดูดน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะครับตัว ใช้อะไรนะไดโว่เหรอ
ไดโวดีซีบัตเลต
โอ้ไดโว่ ไดโว่อะไรนะหัวหน้า
ดีซีบัตเลต
โอ้ดีซีบัตเลดหัวหน้าใหญ่ปรังสิ แน่นอนเลย อันนี้ดูดได้ตลอดเลยครับแดดไม่ค่อยมีนะครับ แพงเท่าไหร่หัวหน้า
แผงมือสองอันหนึ่งแล้วก็มือหนึ่งอันหนึ่ง
โอ้นู่นนู่นฝั่งโน้นมือหนึ่งแน่นอนเนาะอันนี้มือสอง มือสองกี่บาท
พันแปด
พันแปดมือหนึ่ง
สามพันฝา
โอ้โห มือสองก็ใช้ได้เหมือนกันนี่
เหมือนกันแต่ไม่รู้จะได้กี่ปีมือสอง
โอ้ไม่รู้จะได้กี่ปีครับ
แต่มันก็ ใช้ได้สิบปีก็คุ้มแล้วมือสอง
สามพันกว่าพันกว่าห้าหกพันเอา
ใช้เฉพาะดูดน้ำไม่ได้ใช้ทุกวัน
ดูดน้ำนะครับฝั่งนู้น โอ้ไหลดีมากครับใช้ไดโว่ นู่นครับ โอ้ แน่นอนครับหัวหน้า รถไถนี่จะใช้อีกสามสิบปีใช่ไหม
ใช้จนเสียแล้ว
โอ้ใช้จนสามสิบปีนะครับหัวหน้าไม่ขายนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรออีกสามสิบปีนะครับ
คนรีวิวจะไปก่อน
<laughs> คนรีวิวจะไปก่อน <laughs> อีกสามสิบปีโอ้ ผมจะได้รีวิวให้ท่านผู้ชมดูไหมเนี่ยสามสิบปีเนี่ย
มัน มันไล่สดเลยไม่ปลื้มมือมันไล่สด
โอ้ ฮะ เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับช่องวีระดั้มแต่งนะครับเป็นกำลังใจให้ลุงไมเคิลนะครับ ยังไม่มีเมียนะครับเป็นโสดครับหนุ่มโสด นี่ มาอยู่ทุ่งนานะครับ ของวีระดั้มแต่งก็ทำตรงนู้นนะครับ ยาวไปนู่นเลยสิบแปดไร่
ทำได้สวยแต่เจอฝน
ของหัวหน้าดูครับนี่อยู่ใกล้แหล่งน้ำเลยครับ ฮะ ครับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ